ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นขอสำเร็จ ขอสำเร็จ ขอสำเร็จ ตลอดกาลนานเทอญ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ให้เจริญเจริญ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติเพิ่มพูน มีความสุข มีอายุยืน สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สู่ผู้สู่คนเด้อ เอา สาธุ
ครับไปพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้มาทำบุญอยู่บ้านเชียง อยู่อุดรธานีพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดวัดป่าสันติวนาราม เอามาเบิ่งอุโบสถดอกบัวของเพิ่นเด้อพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นกำลังทาสีใหม่พี่น้องเอ้ย นี่คือดอกบัวกลางน้ำว่าซั่นพี่น้อง เป็นอุโบสถดอกบัวกลางน้ำพี่น้องนี่ เฮาก็ได้มาเบิ่ง นี่พื้นที่นี่อยู่ในตำบลบ้านเชียงเด้อพี่น้องนะ อำเภอหนองหานครับผม นี่ แต่ก่อนนี่สิเป็นโครงการอีสานเขียวของพลเอกชวลิต ยงใจยุทธนี่ เป็นคนนำโครงการนี้เข้ามาพี่น้องนี่ นี่ล่ะ อู้ พี่น้องเอ้ย เห็นขาวๆ อยู่พุ้นนกเด้นะพี่น้องเอ้ย นกเด้อพี่น้องเอ้ย ขาวๆ อยู่พุ้น โอ้ พี่น้อง เป็นเกาะกลางน้ำอยู่ตรงนั้นพี่น้องเอ้ย มีนกอยู่พี่น้อง ที่นี่เป็นพันๆ ไร่พุ้นเด้พี่น้องนี่ เบิ่งบรรยากาศ ร่มรื่น ยามมื้อแลงเป็นตามาเที่ยวมาหยังพี่น้อง มานั่งเล่น พาลูกพาหลานมาเล่น มาไหว้พระให้อาหารปลาพี่น้องเอ้ย ไป เฮาเข้าไปชมในโบสถ์ดอกบัวเพิ่นพี่น้อง เป็นจั่งใด ไป เอามาเข้าไปชมนำกันพี่น้อง มีแห่งเดียวในจังหวัดอุดรธานีเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่าในประเทศอาจจะเป็นไปได้ อุโบสถกลางน้ำนี่พี่น้อง เป็นอุโบสถดอกบัวพี่น้องเอ้ย ไป เฮาเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใด โอ้ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ เบิ่ง พี่น้อง บรรยากาศโดยรวมข้างในโบสถ์พี่น้อง พระพุทธรูปหยกบ่นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง บรรยากาศรอบนอกอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ผู้ใดก็มาเที่ยวได้พี่น้องเอ้ย ไป ย่างเบิ่งรอบโบสถ์พี่น้องเอ้ย ร่มรื่นขนาดพี่น้อง โอ้ นก นกพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ พี่น้อง มันสิมีช่วงหนึ่งสิมีนกจากไซบีเรียมาเด้พี่น้องเอ้ย หนีหนาวจากพุ้นก็มาอยู่พี้พี่น้อง พุ้นนกพี่น้อง มีแต่นกพี่น้องขาวๆ โอ้ โอ้ พี่น้อง เกาะกลางน้ำ โอ้ สิมีอยู่ช่วงหนึ่งล่ะพี่น้อง ปีหนึ่งสิมีครั้งหนึ่ง สิมีนกจากทวีปที่มันหนาวพี่น้องเอ้ย เป็นนกไซบีเรียบ่ จากไซบีเรียบ่ สิหนีมาอยู่ สิมาอยู่เกาะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะช่วงหนึ่งเพิ่นเคยเอากล้องส่องทางไกลจากจังหวัดมาตั้งไว้ให้ส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ้าว ไป นะพี่น้อง ร่มรื่นขนาดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาทำบุญอยากมาเที่ยวก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย มีร้านอาหาร ร้านกับข้าวกับน้ำ บริการร้านกาแฟอย่างมาตรฐาน อยู่ข้างหน้าก็จะมีสวน ทางเข้ามาจะมีสวนหมากอินทผลัมพี่น้องเอ้ย เป็นแหล่ง โอ้โห เสียงนกขนาด มีบ่อจระเข้พร้อมพี่น้องเอ้ย บ่อจระเข้สิขึ้นไปทางพุ้นอีกบ่อหนึ่งพี่น้อง ไป เอาคอยติดตามกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ